สวัสดีครับผู้เฮงนะครับนันทวัฒน์ ลิมิรรัตน์นะครับจากวาดลวดลายสตูดิโอครับก็ เป็นครั้งที่2ในการได้กลับมาทำ แฟชั่นโชว์ให้กับสถาบันที่นี่นะครับก็กลับมาพูดตรงๆว่า มาทำด้วยความรู้สึกที่ดีแล้วก็รู้สึกว่าท้าทายกับตัวเองว่าเด็กแต่ละคนก็จะมีปัญหาที่แตกต่างกันมีจุดเด่นมีจุดอ่อนแต่เราก็ต้องพยายามพัฒนาเด็กๆทุกคนให้ มาแล้วเดินบนรันเวย์แล้วให้เท่าเทียมกันและดูมีศักยภาพมากที่สุดครับเพราะครั้งนี้คือการกลับมาครั้งที่2ได้ครีเอทีฟงานได้สร้าง choreograph งานครั้งนี้ จากครั้งแรกที่หลายๆได้เสียงตอบรับมาว่าค่อนข้างที่จะดีมากครั้งนี้ไม่ได้คิดที่จะ แข่งกับใครแต่คิดที่จะทำให้ศักยภาพของลูกศิษย์ของเราแล้วก็ภาพลักษณ์ของทีมงานของคิตามูระเนี่ยดีขึ้นไปอีกในระดับหนึ่งครับผมคิดว่ากลับมาแน่นอนและกลับมาจะต้องดีขึ้นไปอีกแน่นอนครับ ก็ความยากก็อยู่ที่หนึ่งในเรื่องของปัญหาของเด็กนะครับเป็นเรื่องของเบสิกพื้นฐานก็คือเรื่องของสมาธิเด็กแต่ละคนไม่เท่ากัน 2 ประสาทการรับรู้ต่างๆอาจจะมีช้ามีเร็วเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะมีเทคนิคบางอย่างที่อาจจะดูตึงที่อาจจะดูสนุกที่อาจจะดูเสียงดังที่อาจจะดูเล่นกับเด็กแตกต่างกันออกไปก็ คุ้นเคยกับเด็กอยู่แล้วแต่ก็จะมีวิธีที่แตกต่างกันสำหรับตัวเองก็ไม่ยากแต่ก็ต้องเข้าใจเขามากกว่ารักเขาถ้าเราเข้าใจความรักจะตามมาครับ
รู้สึกตื่นเต้นครับ
การเป็นนางแบบก็เราก็ได้โชว์ศักยภาพของเราอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ได้โชว์บุคลิกภาพของเราด้วย
ชอบที่แบบว่าเราจะได้พัฒนาไปอีกขั้นค่ะ
หนูคิดว่าหนูตื่นเต้นมาก ก็คิดว่าตัวเองน่าจะทำได้ดีค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ หนูเป็นเด็กชอบสวยค่ะ
รู้สึกดีใจ ที่ผมก็แสดงออก
ตื่นเต้นค่ะ ดีใจค่ะ ชอบ
หรือหาเพื่อนใหม่แล้วก็ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆด้วยค่ะ
สิ่งที่อยากบอกน้องๆทุกคนก็ ขอบคุณที่ เราได้เรียนรู้การ เข้าใจในตัวครูเฮงและตัวครูเฮงก็เข้าใจในตัวทุกคน หนูจงจำไว้ว่าบางคนอาจจะ ไม่ได้เก่งไปกว่า ตัวหนูหรือคนอื่นอาจจะเก่งไปกว่าตัวหนูแต่ขอให้ทำทุกๆอย่างบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการเรียนหรือการดำรงชีวิตขอให้ทุกคนเรียนรู้กับทุกๆอย่างเพราะว่าวิชาในชีวิตของ โลกใบนี้ มันจะ มีมาตลอดจนลมหายใจสุดท้ายขอให้ขณะที่ทุกคนมีลมหายใจน้องๆของเฮงลูกศิษย์ของเฮง ทุกๆคนเนี่ย จงเรียนรู้ยอมรับและพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดและจะทำให้ตัวเองมีความสุขขอบคุณค่ะ